ตอนนี้ก็ ขออนุญาต FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้กำลังควันขโมงโฉงเฉงเลยนะตอนนี้ขออนุญาตทำการไลฟ์คลิปอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชม ขณะนี้ เตาวัดจันเตี้ยของเรานะครับกำลังควันขโมงโฉงเฉงทีเดียวท่านผู้ชมนะ นะ นะ นะตอนนี้ นะตอนนี้กำลังควันกำลังอัดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ควันขโมงโฉงเฉงเลยครับท่านผู้ชม ตอนนี้ควันขโมงโฉงเฉงแล้วนะ ซึ่งทำการ ฌาปนกิจศพของพี่ดำนะครับในวันนี้ นะ ก็ตีว่าคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ตีว่าคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้าย ของการถ่ายทำนะครับ ท่านี้ ขวัญกำลังอัดขนาดหนักนะครับนะแล้วก็จะขออนุญาตไปรีวิวใกล้ๆนะครับ อันนี้กำลังขวัญขมงถงเฉงนะครับ ท่านผู้ชมก็ได้ติดตามรับชมกันนะครับ ช่อง YouTube นะสัปเหร่อวัดตาลเตี้ยสำหรับคลิปนี้ ทำการ ให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมกัน นะครับ เดี๋ยวนำเอา power bank ออกมาก่อนนะ ถ้าไม่มีขากล้องจะเป็นอุปสรรคนิดนึง นะ นะ ไม่ค่อยจะอยู่นิ่งนะครับมือ ครับควันกระหมงเลยครับ ขณะนี้ ควัน ของเมมวัดตันเตี้ยนะครับพี่น้อง <laughs> ที่ต้องการเผาก็คือเผาฐานโลงนะครับพร้อมกับเสื้อผ้าของพี่ดำนะครับ นะตอนนี้ควันขโมงเลยเวลานี้นะครับนะ ครั้งแรกที่เมื่อศพของแม่ตีนะครับ ครั้งแรกเมื่อศพของแม่ตีนะครับ เราช่อง YouTube ของสัปเหร่อวัดตาลเตี้ยนั้นยังไม่มีนะพี่น้องนะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวหลังจาก เดี๋ยวคลิปนี้ก็ จะเป็นหน้าที่ของฝาโลงอีกนะครับ เป็นหน้าที่ของฝาโลงราคา 30,000 บาท นะที่จะเข้าไปสู่ในเตาเผาอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะ ก็จะมีการคลิปนะ แบบว่าควันขโมงโฉงเฉงนะครับ เวลานี้นะครับ ให้กับพี่น้อง FC ได้รับชมกันนะถ้าลงตรงนี้นะครับ นะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สำหรับตรงนี้ก็ดำเนินการ ถ่ายทำ กับช่อง YouTube สัปเหร่อวัดตาลเตี้ยตอนนี้กำลังการ ควันบ้าง นะครับ ควันกระหมงชงเฉงนะครับ เวลานี้นะครับ ควันกระหมงชงเฉง นะ ให้กับพี่น้องได้รับชมกัน ตอนนี้นกก็บินผ่านนะครับ ตอนนี้นกก็บินผ่านนะ นี่เป็นภาพกุฏินะครับ ภาพกุฏิเจ้าวาดวัดตันเตี้ย นะนี่เป็นเมมนะครับ นี่แล้วก็มารีวิวเมมให้ดู นะ ครับขณะนี้เวลานี้ขวัญขโมงชงเฉงนะครับท่านผู้ชม นะ ขวัญตลบอบอวน นะขวัญไม่ใช่น้อยๆนะขวัญเยอะนะท่านผู้ชมนะขวัญเยอะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทางท่านผู้ชมนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด Subscribe ให้กับ ช่อง YouTube สัปเหร่อวัดตาลเตี้ยนะครับ วันนี้จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ